สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคย และก็เกษตรกรต่างๆ นะครับ ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกสิ่งทุกอย่างมีต้นทุนที่สูงขึ้นนั่นเอง ชาวนาเลยได้โอดครวญน้ำมันแพงต้นทุนพุ่งเท่าตัว ซ้ำราคาข้าวยังมาตกต่ำ วอนให้รัฐบาลช่วยเหลือด่วนนั่นเองครับ ก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา นางฉลองคงเมือง ชาวนาจังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดเผยว่าปัจจุบันต้นทุนการทำนาปรับเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วกว่าเท่าตัวนั่นเอง ตั้งแต่ต้นทุนค่ารถไถที่เพิ่มขึ้นจาก 280 บาทต่อไร่เป็น 350 บาทต่อไร่ ค่าไถพรวนจาก 350 บาทต่อไร่ ขึ้นไปถึงเป็น 700 บาทต่อไร่ ค่าฉีดยาคุมวัชพืชจากถังละ 250 บาทต่อไร่ เป็น 300 บาทต่อไร่ ยาฆ่าหญ้าจาก 700 บาทต่อแกลลอน เพิ่มเป็น 1,000 บาทต่อแกลลอนนั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีค่าปุ๋ยสูตร 46-00 จากปีที่แล้วกระสอบละ 600 บาท ปีนี้เพิ่มขึ้นมากเป็นเท่าตัวคือ 1,500 บาท ส่วนน้ำมันดีเซลปีที่แล้วใช้ลิตรละ 29 บาท วันนี้ขยับขึ้นมาที่ลิตรละ 35 บาท ขึ้นมาถึง 6 บาทต่อลิตร อย่างน้อยๆ ต้องใช้น้ำมันวันละ 5 ลิตร ทำให้ต้นทุนการทำนาพุ่งสูงขึ้นทุกอย่าง จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในขณะที่ราคาขายข้าวเปลือกหอมมะลิสดยังอยู่ที่ตันละ 11,000 บาท เมื่อหักความชื้นจะเหลือราคาเพียงตันละ 7,000 ถึง 8,000 บาทเท่านั้น ยิ่งในช่วงปีที่แล้วราคาข้าวเปลือกหอมมะลิสด ราคาตกเหลือตันละ 9,000 บาท ทำให้ชาวนาอยู่ไม่ได้ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก ทั้งนี้ตนจึงอยากให้รัฐบาลเข้ามาดูแลต้นทุนที่เพิ่มขึ้น ทั้งราคาปุ๋ยราคาน้ำมันให้ปรับตัวลดลงช่วยชาวนาหน่อย หากคุมต้นทุนไม่ได้ ก็อยากให้ช่วยทำให้ราคาข้าวปรับตัวสูงขึ้นไปอย่างน้อยที่ระดับ 15,000 บาทต่อตันข้าว ชาวนาถึงจะอยู่ได้นั่นเองครับ นี่ก็คือเสียงจากชาวนาวอนฝากไปถึงรัฐบาลนะครับว่าจะทำอย่างไรดี จะลอยแพชาวนาหรือว่าจะยังช่วยเหลือชาวนาอยู่ เพราะว่าต้นทุนขยับสูงขึ้นมากนั่นเอง อย่าหวังเลยว่าชาวนาจะได้กำไร หรือลืมตาอ้าปากได้ด้วยนั่นเองครับ ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ